ข้อมูลชี้ นักขุดแห่โอน Bitcoin กว่า สองจุดสอง พันล้านดอลลาร์หลังราคาทุบสถิติใหม่ต่อเนื่องดูเหมือนว่าเหล่านักขุด Bitcoin จะเริ่มทยอยเคลื่อนไหวอีกครั้งหลังพวกเขาได้ทยอยโอน Bitcoin ออกจากวอลเล็ตจำนวนมากในขณะที่ราคาเหรียญยังคงเพิ่มขึ้นและแตะจุดสูงสุดใหม่อย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาข้อมูลของ CryptoQuant พบว่ามีการโอน Bitcoin จากวอลเล็ตของกลุ่มนักขุดรวมกันถึง สองหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเจ็ด บี ที ซี หรือคิดเป็นมูลค่ารวมกว่า สองจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดหมื่นแปดพันยี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง บี ที ซี ณ ช่วงเวลานั้น ข้อมูลการโอน บี ที ซี นี้รวบรวมจากการโอนของนักขุดทุกกลุ่มโดยนักวิเคราะห์ในวงการอย่าง Avocado On-Chain ได้อธิบายว่านักขุดมักจะขาย Bitcoin เพื่อทำกำไรในช่วงที่ตลาดอยู่ในขาขึ้นเพื่อเตรียมตัวรองรับการ halving ที่จะทำให้รางวัลการขุดลดลงครึ่งหนึ่งในอนาคตทั้งนี้การที่นักขุดขาย บี ที ซี อาจเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการปรับตัวของราคาที่อาจลดลงในภายหลังแม้จะมีการขายออกมาในช่วงต้นรอบนี้แต่ Avocado On-Chain มองว่ายังมีโอกาสเติบโตอีกมากในรอบการขึ้นครั้งนี้สังเกตจากค่า hash rate และความยากในการขุดที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งบ่งบอกถึงการมีส่วนร่วมที่มากขึ้นของนักขุด ซึ่งอาจเป็นสัญญาณหนุนให้ราคาของ บี ที ซี ปรับตัวขึ้นได้อีก ทั้งนี้ CryptoQuant เสริมว่าการโอน Bitcoin ของนักขุดไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะขาย บี ที ซี ทันทีเสมอไปเพราะการโอนนี้อาจมีเหตุผลอื่นเช่นการโอนไปยังที่อยู่กระเป๋าภายนอกเพื่อการจัดการภายในหรือนักขุดบางรายอาจเตรียมโอนไปยัง Exchange เพื่อขายในภายหลังอย่างไรก็ตามการที่นักขุดเพิ่มการโอน Bitcoin ออกมาถือเป็นสัญญาณที่นักลงทุนควรจับตาโดยเฉพาะในช่วงที่ราคากำลังทำจุดสูงสุดใหม่อย่างต่อเนื่องที่มา Cointelegraph และสยามบล็อกเชน ทางผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาในการแนะนำหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใด cryptocurrency และโทเค็นดิจิตัลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Crypto Shib ขอบคุณค่ะ